เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมสปอนเซอร์คาดหน้าอกของแมนยู ลิเวอร์พูล อาร์เซนอล ถึงเป็นแบรนด์ดังๆ แต่พอเป็นทีมเล็กๆ ทำไมส่วนใหญ่ถึงเป็นเว็บพนัน คำตอบคือโลกสองใบครับ สำหรับทีมใหญ่พวกเขาขายภาพลักษณ์แบรนด์ระดับโลก ที่ต้องดูขาวสะอาดและเป็นมิตรกับครอบครัว จึงเลือกสปอนเซอร์ที่ไม่ใช่เว็บพนันที่จ่ายหนักถึงปีละ สี่สิบถึงหกสิบ ล้านปอนด์ครับ แต่สำหรับทีมเล็กเงินคือเส้นเลือดใหญ่ บริษัทพนันคือกลุ่มที่จ่ายหนักและเร็วที่สุด เงินปีละ ห้าถึงสิบ ล้านปอนด์จากสปอนเซอร์กลุ่มนี้ คือเงินที่จำเป็นต่อความอยู่รอดของพวกเขาในลีกสูงสุดครับ แต่โลกสีเทาใบนี้กำลังเปลี่ยนไป พรีเมียร์ลีกมีมติแบนสปอนเซอร์เว็บพนันเหล่านี้แล้วครับ โดยจะมีผลบังคับใช้ในฤดูกาลหน้า สองพันยี่สิบหกถึงสองพันยี่สิบเจ็ด เป็นต้นไป ก็ต้องมารอดูกันครับว่าทีมเล็กๆจะปรับตัวกันอย่างไร แล้วเพื่อนๆล่ะครับ เห็นด้วยกับกฎใหม่นี้กันไหม คอมเมนต์มาคุยกันได้